ไฮไลท์เด่นๆของงานมีอะไรบ้างคะ
ก็ในนิทรรศการส่วนกลางนะครับ ซึ่งอพวชเองกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ
ก็ได้ร่วมกันพัฒนานิทรรศการส่วนกลางขึ้นมา ก็อยากจะเรียนเชิญนิทรรศการที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ ต้องมาแล้วต้องเข้าชมก็คือนิทรรศการที่เกี่ยวกับ ห้าจี
อืม
นะครับ ซึ่งทางบริษัทหัวเว่ยเนี่ย
ค่ะ
เขาได้นำเทคโนโลยี ห้าจี ล่าสุดมา อันประกอบไปด้วยรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็การผ่าตัดที่เรียกว่าออนไลน์ผ่านระบบ ห้าจี
โอ้
อ่าอีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องของหุ่นยนต์
อืม
เป็นนวัตกรรมล่าสุดที่หัวเว่ยนั้นนำมาจัดแสดงในครั้งนี้ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนเข้าไปเรียนรู้และก็ศึกษาความก้าวหน้าของอ่าของบริษัท
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ของโลกเราด้วยนะครับ อีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องของ The Skeleton ถ้าภาษาไทยเราเรียกว่าโครงร่างสร้างเรื่อง
อืม
กระดูกก็เหมือนอวัยวะสำคัญที่ยึดเหนี่ยวให้ร่างกายเราอะคงคงสรีระอะไรไว้ได้
ค่ะ ค่ะ
ในนั้นเนี่ยเราจะมีไฮไลท์ที่เรียกว่า กระดูกวานบูด้า
อ๋อ
ซึ่งเสียชีวิตอยู่ทางภาคใต้ของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นี่อปวชก็เอากระดูกมาเรียงเป็นสรีระของวานบูด้า
ค่ะ
ยาวถึง สิบสอง เมตรเนี่ยทีนี้เราก็ใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า วี อาร์ หรือ เอ อาร์ เนี่ยผสมเข้าไป
ค่ะ อ๋อ
ทำให้มองเห็นว่าวานบูด้าหรือน้องจ๊ะเอ๋เนี่ยมีชีวิตขึ้นมา
ค่ะให้เราสแกน คิว อาร์ Code นะคะ อ่า ได้แล้วนะ เขาว่าอยู่เห็นเปล่า ขอทราบความเป็นไปเป็นมาของน้องคนนี้หน่อยค่ะ
อ๋อ อันนี้เอ่อเป็นปลาวาฬบูด้าครับปลาวาฬบูด้าปลาวาฬเอ่อที่พบในน่านน้ำของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยมีชื่อว่าแม่จ๊ะเอ๋ เป็นส่วนหนึ่งในการจัดแสดงเกี่ยวกับเรื่องของโครงกระดูกนะครับ
อา
เป็นนิทรรศการ skeleton
อา
นะครับก็คือจัดแสดงเรื่องโครงกระดูกค้ำจุนร่างกายของสิ่งมีชีวิต ทางที่มีกระดูกสันหลัง ก็คือพวกพวกเราสัตว์แมมมอลทั้งหลาย แล้วก็ที่ไม่มีกระดูกสันหลังก็ปูหอยอะไรพวกนี้ครับ
อา อา อ๋อ
ซึ่งเนี่ยข้างล่างนี้เห็นไหมครับ เราจำลองหาดทรายมา
อ๋อ
ก็จะเป็น สัตว์เป็นโครงร่างของสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลัง ปูปลาหมึกนะครับเม่นทะเล
หมึก หมึกหมึกกล้วยคือมัน
ใช่ครับก็คือมันเป็นแกนเป็นแกนอยู่ข้างในตัว แต่ว่าไม่นับว่าเป็นกระดูกสันหลัง
อา อ๋อ
ก็คือเป็นโครงร่างเฉยๆครับ แล้วก็จะเป็นอันนี้เป็นอ่าที่เจอบ่อยๆริมหาดนะเวลาเราไปเที่ยวทะเลไอ้พวกเนี้ยมันจะกองอยู่ริมหาดเราก็ไม่รู้ว่าอะไร แต่จริงๆแล้วเนี่ยอันเนี้ยก็คืออ่าแกนของหมึกกระดอง มันก็คือเหมือนกับหมึกสายหมึกกล้วยนั่นแหละแต่ว่าของของหมึกกระดองเนี่ยจะเป็นแบบนี้
อืม
ก็จะมีกระดูกนะครับที่เป็นของสัตว์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นม้า อันนี้เป็นโลมานะครับ โลมาก็คือคล้ายๆกับแม่จ๊ะเอ๋แหละแต่เป็นโลมาตัวเล็กนะครับ
อ๋อ
มีเอ่อวัวนะครับนกกระจอกเทศหมาหมูนะครับแล้วตรงนู้นก็จะเป็นควายนะครับควายมีกวางนะนอกเหนือจากไอ้โครงกระดูกแล้วเราก็จะมีที่มาเหมือนกันว่าตั้งแต่เราเป็นปลาเนี่ย
อา อืม
เรามามีกระดูกกระยางได้ยังไงอะไรแบบนี้ก็จะอยู่ในพาเนลื
อ ม
ทางฝั่งกำแพงฝั่งนู้น
อืม
นะครับเป็นเป็นเนื้อเนื้อละเรื่องราวดีกว่าเป็นเรื่องราว
อ้าวทำไมเรามาเป็นปลาเรามาจากลิงไม่ใช่เหรอ
เรามาจากลิงมาจากปลาก่อนครับ
อ๋อเหรอ
จากสัตว์น้ำขึ้นมาเป็นสัตว์น้ำเชิญบกเป็นเล็บทายแล้วก็เป็นแมมมอนครับอันนี้เป็นกระดูกไดโนเสาร์
อา
นะครับอ่าอันนี้คือกระดูกต้นขา
คือส่วน คอเอาขาเหรอ
กระดูกต้นขากระดูกต้นขาในช่วงนี้ถ้าเกิดเป็นของมนุษย์ก็เป็นอันนี้
โอ้โฮตายแล
ครับแต่อันนี้เป็นของไดโนเสาร์
้ว ตายแล้ว
ก็เนี่ยครับกระดูกต้นขาผมก็อันแค่นี้
เออตายแล้ว
อันนี้คือกระดูกต้นขาไดโนเสาร์ อันนี้กระดูกคอ
อืม
แต่เป็นของยีราฟ
อืม
เป็นของยีราฟ
คือจะเท่ากับหน้าอกเราอยู่แล้วอะความยาวเท่าซี่โครงหน้าอกเลยอะ
อ่าครับ อันนี้ครับที่บอกว่าในกระดูกแต่ละส่วนของร่างกายที่จะมีชื่อเรียกต่างๆ นะครับอย่างเช่นกระดูกสะบ้าคือลักษณะมันเหมือนกับลูกสะบ้า
อืม
ลูกสะบ้าที่เขาใช้เล่นกันนะครับเป็นกระดูกบริเวณข้อต่อที่รองระหว่างกระดูกต้นขากระดูกหน้าแข้งครับแล้วก็กระดูกก้นกบอ่ากระดูกก้นกบ
ก้นกระดั้งอืม เหมือนกบยังไงเหรอคะ
ใช่ครับลักษณะของกบก้นของกบที่มันจะมันหางมันไม่ได้ยาวไงครับแล้วมันก็จะโค้งลงน้อยก็เหมือนกับกระดูกก้นกบของเราอยู่ตรงนี้
อ๋อนี่ไงกบ อืม
เดิมอันนี้คือหลักฐานว่าเราเคยมีหางมาก่อน ตรงนี้เป็นกระดูกก้นกบมันจะเห็นชิ้นเล็กๆสองสามชิ้นต่อจากกระดูกก้นกบเห็นไหมครับ
เหรอ อืม
อันนั้นอ่ะ ก็คือเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ลักษณะที่ยังคงเหลืออยู่
แล้วตอนนี้ยังมีอยู่ไหม
ทุกคนมีครับอันนี้คือกระดูกเชิงกรานเลยเนี่ยเชิงกรานของมนุษย์ในปัจจุบันเลยเห็นไหมครับเล็กๆอยู่ตรงนั้นนะ
อ๋อ อ๋อ
หลักฐานว่าเราเคยมีหางมาก่อนที่เหมือนกบเพราะว่านี่กระดูกชิ้นนี้แหละครับมันเหมือนกับด้านหลังของกบ ด้านหลังที่โค้งๆลงของกบเนี่ยครับ
อ๋อคือ
ก้นมันอะ
ก้นกบเลยจริง
ใช่ครับ ครับผม
ๆแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
ในนั้นก็จะมีโครงกระดูกของมนุษย์ที่เรียกว่าอาจารย์ใหญ่อีกสองท่าน
อ๋อ อืม
ซึ่งเราก็จะมี นักวิชาการของเราเนี่ยคอยอธิบายว่ากระดูกส่วนไหนมีความสำคัญอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือให้ดูความแตกต่างของกระดูกผู้ชายกับผู้หญิงนั่นแหละครับนะครับ
มันต่างกันไหมคะ
ต่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าเชิงกรานนะครับของผู้หญิงเนี่ยถึงแม้ว่าตัวโครงของอาจารย์หญิงเนี่ยจะเล็กกว่าอาจารย์ชายนะ
อืม
สัดส่วนเล็กกว่าแต่ความกว้างของ เชิงกราน นั่น แทบเท่ากันเลย แสดงว่าในอัตราในความสูงที่เท่ากันเนี่ยมนุษย์ผู้หญิงเนี่ยจะมีโครงกระดูกที่มีเชิงกรานผายกว่า
อืม เอาไว้คลอดลูก
ซึ่งก็ แน่นอนเอามาวางเรียงกันนะครับวางเรียงตามอาจารย์หญิงกับอาจารย์ชายได้
ให้เราเรียง
ครับผม
อ๋อ
เรียงตาม อันนี้กระดูกสะโพกช่วงสะโพกและนี่อะไรครับก้นกบ
อาได้ด้วย
ได้ครับ จำลองมาได้ นอกจากที่กระดูกจะระบุเพศของมนุษย์ได้แล้วเนี่ยระบุเพศสัตว์ได้ด้วยนะครับ ดูอย่างตัวนี้
อืม
อันนี้เป็นกระดองเต่าอาดาบ้านะครับหนึ่งในเต่าบกที่ใหญ่สุดในโลกนะครับ
อืม
อันนี้เป็นกระดองตัวเมียต้องมาดูมุมนี้ครับ
ทำไมอะ
กระดองเรียบ
กระดองเรียบ
เรียบไปราบไปกับพื้น จะได้ไม่มันจะได้ไม่ไปเกี่ยวไม่ไปเกาะอะไรเวลามันคลานไปตามพื้นหรือยกไปตามพื้น
อา อา
แต่ถ้าเกิดเป็นตัวผู้
ค่ะ
นะครับ ตัวผู้มันจะเว้าเข้าไปข้างใน
เพราะ
ครับ เพราะมันต้องขี่หลังตัวเมียเวลาผสมพันธุ์ถ้าเกิดว่ามันตัวผู้เป็นแบบนี้ปุ๊บขึ้นตัวเมียปุ๊บมันไหลถลายถลายอันนี้เป็นเต่าของประเทศไทยอันนี้จำลองมา อันนี้คนละชนิดนะครับ แต่ให้ดูความแตกต่างของกระดองนะครับ กระดองท้องตัวเมียเนี่ยเห็นไหมครับ เรียบเรียบไปเลย
อืม
แต่ถ้าเกิดตัวผู้ปุ๊บมันจะเว้าเข้าปั๊บเพื่อที่จะประกบด้านหลัง
มันคือรูปแบบของธรรมชาติออกแบบมาในเรื่องการสืบพันธุ์เป็นเรื่องปกติ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นคนเป็นสัตว์ มันก็จะต้องออกแบบมาให้เข้ากันกับสรีระและไลฟ์สไตล์หรือ circle ของเขาอะในการที่จะสืบพันธุ์
<laughs> ใช่ครับเพราะว่า จุดสูงสุดของการมีชีวิตของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดก็คือการสืบทอดเผ่าพันธุ์นั่นแหละคือจุดสูงสุดของสิ่งมีชีวิตครับนะเราพูดถึงกระดูกแล้วก็ต้องมีอาหาร
เออ อ๋อ วัว วัว
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเต็กทีโบนที่มีส่วนประกอบมีกระดูกมาเสิร์ฟ
อา ๆ ๆ
นะครับ มีเล้งต้มเล้ง
อา
หรือหูหมู
อา
หูหมูของเราก็คือเหมือนกับหูเราเนี่ยมันเป็นกระดูกอ่อนไม่ใช่กระดูกแข็ง
อา
อ่ามันจะกัดแล้วกรุบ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 นะครับ เป็นกระดูกอ่อน
Rib eye นะคะ สเตียรอยด์ <laughs> จริงจังมากอะเรื่องเนื้ออะ <chuckles>
<laughs> โชคดี <laughs> ครับ ครับ ในโซนนี้นะครับ ในโซนนี้จะเป็นโซนที่บอกว่าเราใช้ประโยชน์จากกระดูกได้ยังไง
อืม
ฝั่งฝั่งนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่ตั้งแต่สมัยก่อนโบราณและตั้งแต่คนยุคหินเลย
อืม
การสร้างบ้านโดยใช้กระดูกแมมมอสอันนี้เราจำลองมาจำลองกระดูกแมมมอสมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรือดำน้ำนะครับรถไฟความเร็วสูงนะครับ
อืม
เรือดำน้ำนี่ก็คือเหมือนกับถังอับเฉาค่อยๆเติมน้ำไปทีละห้องให้น้ำหนักมันมากขึ้นแล้วเรือก็ค่อยจมลง
อืม
อ่าเอาน้ำออกปุ๊บมีอากาศปุ๊บมันก็ลอยขึ้น ใช้หลักการเดียวกันกับหอยนอติลุสนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นปีกของนกนะครับ ปีกของนกที่เราจำลองนะครับเลียนแบบมาใช้ในการทำปีกเครื่องบินเพื่อให้มันมีแรงยกลอยตัวนั่นแหละครับ
บินได้ เดี๋ยว แล้วอันนี้เกี่ยวกับหอไอเฟลไงอะ?
เกี่ยวกับตรงที่ว่าเราใช้ข้างในจริงๆเราต้องดูข้างใน ถ้าเกิดตัดกระดูกดูข้างในอ่ะมันจะเป็นตะข่ายสานต่อต่อต่อกันนะครับ
อ๋อ
มี ก็ถ้าเกิดเป็นกระดูกมนุษย์อ่ะมันอาจจะมองไม่เห็นกับไอไอไอการไขว้การต่อแล้วน้ำหนักเท่าไหร่หรอกนะครับ
เออ
แต่ว่ามันจะมีส่วนที่เอาไว้สำหรับซับนะครับน้ำหนัก
อืม
นะครับ ก็คือเป็นสายใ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 ยต่อกัน เพื่อรับน้ำหนักแรงกดเหมือนกับหอไอเฟลที่ใช้การสานสานเหล็กครับ เพื่อรับน้ำหนักของมันเห็นไหมครับมันจะไม่เห็นไหมคือหอไอเฟลมันจะไม่เป็นแท่งเหล็กดุนๆใหญ่ๆหนาๆแต่จะใช้การเรียงกันนะครับการคานเหมือนกับการคานกันน้ำหนักอะไรประมาณนี้ครับ
อืม คานของเหล็ก อืม ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ครับยินดีครับยินดีครับ
เดี๋ยวเราจะไปโซนอื่นแล้วแต่ว่างๆก็แวะเวียนมาเลยนะคะ
ครับผม
เพราะว่าโซนเนี้ยเป็นไฮไลท์และน่าสนใจมากๆเลยค่ะ
ครับ
เอาละค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ในวันหนึ่งถ้าเราจะต้องย้ายดวงดาว ฮอลลีวูดสร้างเรื่องจริงเกิดขึ้น